เกลือเข้ามาแดงแดงแดงน้ำตาลน้ำตาล กินน้ำปืนมาเตรียมตัว ข้าวกัน ร้อนอยู่ข้าวมันร้อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งกัน เอาถ้วย เอาห่อแห้ง เดี๋ยวกินคนละถ้วย มีหมู มีหมูมีไก่นะมีหมูมีไก่ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เป็นแต่แซ่บปะ เป็นแต่แซ่บแต่น้ำตาล ว้ายแซ่บไม่ฟู ร้านหมา คนจะมี มันลงทานมันลงกัน บิดต้องบิดเดี๋ยว เราจะมุมมามนะ ต้องแบ่งคนละถ้วยว่า สองตัวกัดกันเลย มันก็อยู่กันอยู่สองตัว แต่แก้ววะ นะ ดูดิ เจ้าของเขา เนี่ยไปละไปรอรอแป๊บนึง นั่งรอนั่งรอนั่งรอนั่งก่อน นั่งรอ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะ มาให้ ปกติกินข้าวเปล่า นี่มีหมูแล้วนี่มีหมูมีไก่แล้วเนี่ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีให้พรก็ด้วยนะ น้ำตาล มันยังร้อนมันยังห่อนอยู่ เอาพัดลมก่อนมันเย็นก่อน ข้าวมันสุกไป โอ้โห หอมจังเลย เจ้าของเขา มันห่อนมันห่อนเดี๋ยว ขอพัดลมแป๊บนึง อาหารหมามีไก่มีหมู <laughs> แป๊บนึง รอได้ไหม รอได้ไหม รอได้ไหมแป๊บนึง เดี๋ยวด้วยให้ ต้องแบ่งสองตัว อืม เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แบ่งแบ่งกัน ดำกับ แบ่งไก่ ไก่หมู เลย มันนักชิ้นให้เลย น้ำตาลน้ำตาลไอ้ดำดำมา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 ออกมา ออกมาเร็ว นี่ลูกดก อันนี้ลูกเยอะไอ้เยอะกว่า ลูกลูกสิบเอ็ดตัวนั่นแปดตัว อันนี้ให้ เจ้าน้ำตาลน้ำตาลกิน น้ำตาลกินแล้วนะเนี่ย อ้าว ต่อไปก็เป็น เจ้าดำ อันนี้เจ้าดำ เนี่ยเนี่ยของไอ้ดำ ดำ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  เอา เนี่ยไอ้ดำนะ เรียบร้อย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี มีหมูกับมีไก่นะครับเอาก่อนเนี้ยกินเหมือนกับคนเลย แบ่งกันอ่ะ เรียบร้อยจ้า เป็นไงอร่อยปะ เออมีผู้ใหญ่ใจดี ให้หมูให้ให้ไก่นะ เออเนี่ยไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเขากินกินไม่หมดก็เหลือ คนละถ้วยพอ ตาจะไปแย่งเพื่อนมากินของตัวเองพอแล้ว เอาให้หมด เอาหมดแล้ว เออ มากินมื้อใหม่แค่นี้พอบ้านตัวเองไป มันหมดแล้วไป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  ไปโน่นไปโน่นไปโน่นไป ไปเงียบกัน ไปไป ไปบ้านใครบ้านมันไป ไป มึงมุนเขาไปแย่งท่านั้นน่ะ ไปหาลูกตัวเอง เออ เพราะมันขู่กัน เข้าไปเข้าบ้านเข้าบ้านหาลูกหาลูกไป เดี๋ยวไหนบ้านตัวเองอยู่ไหนเนี่ยทางเนี้ย นี่ทางเนี้ยทางเนี้ย มามามานับดู มีเป็ดตัว เป็นไงเป็นไง คอกคอกเลย นับดูกี่ที มันมีชีวิตอยู่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด มีชีวิตครบแข็งแรงดีลูกน้ำตาล น้ำตาลนะ น้ำตาลกลับไปกลับไป เร็ว กลับไปกลับไปกลับไปนี่ล่ะ นี่มีมันไปสายนั่นน่ะ นี่นี่นี่เขาไปหาลูกนั่นน่ะ กลับไป มาเข้าดิเข้าทางไหน กลับไปไปไปเร็ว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  กลับไปกลับไปเขามาเอาลูกเลยเมื่อเขาบ้านน่ะ โอ้ไปเข้าข้างหลัง เข้าทางโน้นอ๋อ มันมีทางเข้าเขาทางนี้มันแคบ ต้องเข้าทางโน้น เข้ามาเข้ามา โอ้ โอ้ย มันต้องถอด นี่แล้วไงจะเห็นอ๋อเข้าทางโน้นเข้ามาเข้ามา อืม โอเคไปขวดยังทางบนอีกนะ แต่งโพงให้ลูกมั้ง แต่งโพงให้ลูกมัน โอเคขอบคุณครับ